สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Seven Knight คาคาวกันอีกครั้งครับวันนี้ นะครับ ก็ปรับ patch ใหม่นะครับก็เพิ่ม นี่ครับ ลงมาแล้วครับหอครับ หอใหม่ครับคือ ลงดินครับ หอเก่านี่ไต่ขึ้นฟ้าอันนี้ลงดินครับผม ก็เราจะได้ดาวครับ ไม่รู้น่าจะเอาไปแลก หรือว่าน่าจะเอาไปแลกอะไรสักอย่างครับดาว นะครับ ก็เหมือนกับ หอเก่าอะไรครับเริ่มจากมอน กากนะครับผมก็ตีไปแล้วนะครับตีหอ นะครับ แล้วก็ เพิ่มนะครับ ตัวใหม่มาหนึ่งตัวครับ รู้สึกว่าจะได้กันไปเยอะแล้วครับ <laughs> ได้กันแต่เช้าเลย ผมเปิดเพชรไปยังไม่เจอเลยเพชรหมด เจอแต่แมวเจอแต่หนู นี่ครับ ตัวใหม่ครับผมคิเรล
모든 별들이 함께한
ครับ อ๋อใส่ชุดแบบนี้มาเลยนะครับ เก่งยาวข้างหนึ่ง สั้นข้างหนึ่งโอ้โหเห็นง่ามตูดเลยครับ <laughs> นะครับเราไปดู AWAKEN เลยทีเดียวครับนี่ครับ
제 화살은 빗나가지 않아요.
เซ็กซี่แบบ แบบออกแนวซาดิสนิดนึงครับ เริ่มเลย skill passive แล้วกันครับ <coughs> นะครับ ก็ลดอากาศบล็อก ลดโอกาสบล็อกทีมศัตรูนะครับ 50% ตัวเองกัน damage 5 hit ครับ เนี่ยครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่แถวเดียวกันนี่ กันสะท้อน damage นะครับ มันยิ่งกว่าเจฟอีกครับ <laughs> เจฟนี่สะท้อนตัวเดียวครับแต่มันนี่ใครอยู่แถวเดียวกันกับมันนะ สะท้อน damage นะครับ ก็ น่าจะยืนเป็นแถวครับไม่แถวหน้าก็แถวหลังครับ น่าจะเป็นแผน 4-1 นะครับ หรือไม่ก็ 1-4 ครับไม่ยืนหน้าก็ยืนหลังครับเพราะมีโอกาสบล็อกนะครับ แล้วก็ สะท้อน damage ครับลดโอกาสบล็อกของทีมศัตรูด้วยนะครับ 50% ครับโอ้โหสะท้อน damage ทีมเราสะท้อน damage ถ้ายืนอยู่แถวเดียวกันกับมันครับ skill แรกครับ โจมตี4เป้าหมายครับ ด้วยพลังเวท 120% ครับมีโอกาสสูงที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะมึนงงครับ ตัวเดียวนี่มาแล้วครับ <laughs> ตัวเดียวนี่มีทั้งบล็อกมีทั้ง stun ครับโอ้4เป้าหมายนะครับ มันก็ มันมานี่น่าจะโกงแล้วครับแบบนี้นะครับ โอ้โห skill ที่2ครับ ก็คือโจมตี ศัตรูทั้งทีมครับด้วยพลังเวท 120% ครับแล้วก็ ทะลุ buff ครับแล้วก็เร่ง buff turn นะครับ เร่ง buff 2 turn ครับ ตัวเดียวมีทั้ง stun มีทั้งสะท้อนทั้งทีมมีทั้งโอ้โห นะครับเร่ง buff อีกครับทะลุ buff ด้วยครับโอ้โห โกงไปเลยครับแบบนี้ นะครับ คือใครที่ได้นี่ คือมีคนได้นะครับแต่เช้า เห็นโพสต์กันเยอะแยะเลยครับ คือยังไงก็ต้องหาอันนี้น่าจะ <laughs> หากันยิ่งกว่านีโฮอีกครับ โนโฮนะครับ <laughs> ไม่ใช่นีโฮพูดผิดมา skill awake ครับนี่ครับAmplify พลังโจมตี และพลังเวทนะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังเวทนะครับ 100% ให้3ครั้งครับ และกัน damage 2 hit นะครับแก่ทุกคนในทีมครับโอ้โหครับ ครบครับตัวเดียวครับครบเลยครับ คือเอามายืนประกอบทีมได้เลยครับตัวเดียวมีนี่ครับ passive ก็ ลดโอกาสบล็อกของทีมศัตรูครับ 50% แล้วก็ สะท้อน ให้ทีมเรานะครับ คือถ้ายืนอยู่แถวเดียวกันก็คือสะท้อนครับ skill นี้โจมตี4เป้าหมาย มีโอกาสติด stun นะครับหรือว่า สถานะมึนนั่นนะครับ อันนี้โอ้โหทะลุ buff แถมเร่ง turn อีกครับโอ้โห อันนี้เพิ่มพลังโจมตีและ พลังเวทครับ โอ้โหให้3ครั้งครับ แล้วกัน damage 2 hit ครบครับตัวเดียวครบเลยครับโกงเลยครับโกงไปเลยครับตัวนี้ เป็นสายเวทนะครับ ก็สำหรับใครที่มีครับนะครับก็ ดีใจครับดีใจด้วยอิจฉาใครไม่มีก็ หากันต่อไปครับนะครับ มา skill แรกครับนี่ครับ ยิง skill ที่2ครับ โอ้โหธนู2อันไม่ใช่ธนูนะครับน่าจะเป็นหน้าไม้ นี่ครับหน้าไม้เล็กๆ2อัน ครับ skill แรกมีธนู skill ล่างครับนี่ครับ โจมตีเป้าหมาย4เป้าหมายครับ โอ้โห อลังการครับ ช้าๆดีกว่า นะครับนี่ครับ เป้าหมายติดสถานะ มึนเดิม skill บนครับ นี่ครับ โอ้โหกาแล็กซี่โอ้โห อย่างกับเซนเซย่าโอ้โห โกเซนครับราศีสิงห์ครับโอ้โห โอ้ อลังการครับ skill ดูครับ โอ้โหดาวขึ้นไปบนฟ้า ดาวตกลงมา โอ้โหโจมตี ทุก ศัตรูทั้งทีมนะครับ ทะลุเอฟเฟกต์และเร่ง buff 2 turn นะครับดูครับ โอ้มันก็ อลังการเกิน นะครับ เห็ดนี่ขนาดเขาจะตีเห็ดยังยืนยิ้มเลยครับ skill awake ครับ นี่ครับ โอ้โหครับนี่มันอะไรครับเนี่ย วงแหวน ดูครับ โอ้โหเรียกพลังจากกาแล็กซี่ครับ มาจากกาแล็กซี่นะครับโอ้โห นี่ครับ เรียกพลังจากดวงดาวครับ ลงมาประทับ ดูครับ โอ้โหอลังการมากครับ นะครับ นี่ครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ พลังเวทครับ 100% ให้3 ครั้งนะครับกัน damage 2 hit นะครับ แต่ทุกคนในทีมครับ คือ เอลิซงอลิเซียไม่ต้องเอาแล้วครับเอาตัวนี้แหละครับหาเลยครับ <laughs> นะครับ หาไปเลยครับนะครับ ก็สำหรับรีวิวครับวันนี้ก็ จบแค่นี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีนะครับถ้าหาเจอ ถ้ามีวันไหนครับเดี๋ยวจะมารีวิวแบบเต็มๆนะครับ ให้ดูกันแล้วกันนะอันนี้เป็นการบอก skill คร่าวๆนะครับ ก็เอาข้อมูลมาจากเพจ Seven Knight ปอกขาวนะครับก็ไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในเพจนั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะผมไม่ใช่เจ้าของเพจ ผมก็เป็น หนึ่งในคนไปกดถูกใจแล้วกันนะครับก็ข้อมูลอะไรก็อยู่ในนั้นครับผม นะครับ ก็เป็นการรีวิว skill คร่าวๆนะครับ ใครมีก็ดีใจครับ ใครยังไม่มีก็หาต่อไปครับ คือโนโฮเอลิเซียไม่ต้องเอาแล้วครับถ้า PVP ก็ต้องตัวนี้ครับ นะครับโอ้โหมีทั้ง บล็อก ลดโอกาสบล็อกทีมศัตรูครับ แถมสะท้อน damage นะครับ มีทั้ง stun มีทั้งเร่ง turn ครับ มีทั้ง เพิ่ม damage แล้วก็กัน damage ให้ทุกคนในทีมครับ ลง PVP น่าจะเยี่ยมเลยครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับมีวันไหนเดี๋ยวจะมา รีวิวแบบเต็มๆให้ดูกันคงจะยากครับช่วงนี้ นะครับ